จริงๆ อยากจะบอกว่า ได้ฟังปุ๊บดีใจเลยนะคะเพราะว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องราวที่เรารอคอยมานานมากๆ แล้วสำหรับการ support บุคคลข้ามเพศเราต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันมีการ support ตั้งแต่ตั้งแต่กำแรกกำเนิดเลยเนาะพอโตขึ้นมาท้องท้องเทิงก็ยังมีการฝากครรภ์ฟรี หรือว่าการคลอดฟรีอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับสาวข้ามเพศเองเนี่ยมันมี accessory น้อยมากที่จะเข้ามา support เราอะไรเงี้ยซึ่งพอสปสชที่มีองค์การเข้ามา support ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
การบรรจุฮอร์โมนในชุดสิทธิประโยชน์ของคนข้ามเพศเนี่ยในที่สุดก็มองถูกมองมากกว่าการเป็นเรื่องสวยงามหรือหรือความอยากสวยหล่อส่วนบุคคลเนาะเพราะว่าการที่ถูกบรรจุไปแล้วเนี่ยแปลว่าเรามีระบบวิธีคิดใหม่ของรัฐนะที่มองว่าเฮ้ยมันเป็นความสำคัญและจำเป็น ซึ่ง เพื่อนหลายคนนะครับที่เป็นผู้ชายข้ามเพศเนี่ยก็ อยากที่จะเข้าถึงระบบบริการสุขภาพเพื่อการยืนยันเพศเนาะในการที่จะ อยากให้มีร่างกายนะครับที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางเพศ
ผมคิดว่ามันก็จะดีในแง่ที่มันช่วยลดค่าใช้จ่ายสำหรับกลุ่มกลุ่มคนข้ามเพศนะครับ เพราะว่าพวกเราก็มีเอ่อหลากหลายอัตลักษณ์อาจจะมีทั้งคนชายขอบที่เอ่อยังไม่ได้มีฐานะทางการเงินที่มากพอที่จะเข้าถึงบริการได้ก็คือถ้ามีบริการฟรีให้มันก็จะช่วยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ถ้ามันอยู่ในระบบสาธารณสุขเราก็จะได้เอ่อมีการใส่ใจเรื่องการตรวจสุขภาพหรือว่าเอ่อบริการหลังจากที่เรารับฮอร์โมนไปแล้วด้วยครับ
ก็ดีตรงไหนเหรอ เราไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยมีอิสระในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องผูกมัดเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือรายปีนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะได้ฟรีสำหรับคนไทยค่ะ
ถ้าเราพูดถึงค่าใช้จ่ายฮอร์โมนเวลาเราจ่ายต่อครั้งเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนน้อยแต่เราจ่ายตลอดชีวิตนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยหมายถึงว่ากำลังทรัพย์ในการจ่ายเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ว่าการยืนยันตัวตนในการข้ามเพศอ่ะมันเป็นสิ่งสำหรับคนข้ามเพศมันเป็นสิ่งจำเป็นมากอ่ะมันคือชีวิตเขาดังนั้นถ้าสมมติผมง่ายๆผมได้วันละสามร้อยอย่างเงี้ยผมก็คงอาจจะเข้าไม่ถึงหรือหรือบางคนอาจจะต้องแบบ คือมันพอมันเป็นสิ่งจำเป็นมากอ่ะเราอาจจะใครจะไปรู้อาจจะต้องอดข้าวหรืออะไรเพื่อให้ได้มาสิ่งนี้ดังนั้นผมคิดว่าการที่มันมา support ตรงเนี้ยมันโอเคมากแล้วมันก็เป็น choice เนาะสมมติว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีเงินอยากได้บริการที่ดีหมายถึงว่ารวดเร็วคุณก็ไปเอกชนแต่สำหรับคนที่เข้าไม่ถึงอะไรมันก็ยังมีภาครัฐที่ support นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ
คือต้องต้องต้องดีใจด้วยนะกับน้องๆสาวข้ามเพศที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะไม่ว่าอ่า trans men หรือว่า trans women อย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ทางสปสชนะเล็งเห็นในความสำคัญแล้วว่าเออการใช้ฮอร์โมนในการข้ามเพศเป็นสิ่งจำเป็นเนาะแล้วก็มันควรจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ทุกคนควรจะได้รับอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรจะเสียตังค์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วน้องๆแต่ละคนอาจจะมีวิธีการ take ฮอร์โมนไม่เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะไม่มีความรู้เรื่องการ take ฮอร์โมนเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งบางคนไม่ได้ search เข้าหาอินเทอร์เน็ตแต่จะไปสอบถามรุ่นแบบพี่ๆหรือคนที่เคย take มาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็มีความรู้ผิดๆเรื่องการ take ฮอร์โมนอะไรเงี้ยค่ะ
เอาเอาอย่างรุ่นรุ่นตัวเองนะคะก็เหมือนเพื่อนๆหลายท่านนะเนาะก็มี side effect คือถ้าเขาไม่น้องๆเขาไม่มีความรู้อย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าใช้ตัวยาคุมกำเนิดเนี่ยซึ่งร่างกายเราไม่ต้องการตัวนี้แล้วร่างกายเราต้องการแต่ฮอร์โมนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ยาคุมกำเนิดอะที่ที่อยากจะได้ตัวฮอร์โมนในยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยทำให้เกิดอาการลิ่มเป็นเลือดนะคะลิ่มเลือดนะคะเนาะแล้วก็มี side effect ก็คือมีไขมันพอกตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าในพอเราเอ่อเอ่อ take ฮอร์โมนเข้ามาเนาะมันก็ โดยโดยพื้นฐานคือมันมันก็จะมีกวนในระบบอะไรบางอย่างผมคิดว่าคือการถ้า ถ้าจะมา support ใช่ไหมคือหมายถึงว่าอาจจะ support ค่าใช้จ่ายในการเรื่องแบบการตรวจเลือดหรือการดูแลเฉพาะผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าพออ่าเราปวดเรา ป่วยบางอย่างอย่างเงี้ยเราไปหาหมอถ้าหมอไม่มีความรู้ในเรื่องของการบริการคนข้ามเพศเขาก็อาจจะบริการเราไม่เหมาะสมถ้าสมมติว่าเช่นเขาบอกว่าไปอย่างเงี้ยเอ้ยคุณต้องหยุด take ฮอร์โมนหมดซึ่งจริงอาจจะไม่ได้ต้องหยุดอย่างเงี้ยมันก็จะรบกวนในการระบบของเราที่ที่เรา take อยู่ คือผมต้องการจะสื่อสารว่าจริงๆแล้วอ่ะความรู้เกี่ยวกับคนข้ามเพศอ่ะมันควรจะเป็นถึงหมอให้ทุกระบบเพราะว่าคนข้ามเพศในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะมากอะครับโดยเบื้องต้นมันคือเรื่องนี้เนาะ
การเข้าถึงฮอร์โมนฟรีก็มีประโยชน์แต่ว่ามันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ตามมาก็คืออย่างเรื่องการตรวจสุขภาพหลังจากรับฮอร์โมนไปแล้วก็อยากจะ เอ่อมีการตรวจสุขภาพเป็นระยะจากการใช้ฮอร์โมนด้วยซึ่งมันจะช่วยเรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ เอ่อกระจายฮอร์โมนที่จะได้ไปสู่ส่วนส่วนภูมิภาคเพราะว่า คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีภาระการเดินทางที่ มากถ้าจะต้องเดินทางมารับฮอร์โมนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ได้ข่าวว่าอาจจะกระจายไปตาม ร้านยาหรืออะไรที่เข้าถึงได้ง่ายแต่ก็ก็คืออยากจะให้ใส่ใจในเรื่อง เอ่อการ รายละเอียดในการแจกจ่ายนิดหนึ่งอะครับ
พูดถึงในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนาะหลายคนเนี่ยอยากที่จะสร้างครอบครัวและอยากที่จะตั้งครรภ์เองเนี่ยครับ จริงแล้วไม่แน่ใจว่าในแง่ของการดูแลสุขภาพในแง่ของคนที่อยากจะต้องตั้งครรภ์ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ใช้ฮอร์โมนอยู่เนี่ยมันมีการดูแลตรงนี้อย่างไรนะครับรวมถึงในเรื่องของผู้ชายข้ามเพศหลายคนหรือคนที่เรียกตัวเองว่า non-binary หลายคนเนี่ย ยังมีมดลูกอยู่เนี่ยในแง่ของการตรวจสุขภาพเนาะ อ๋อมันมีความ อ่าเขาเรียกผู้จัดบริการมีความละเอียดอ่อนแค่ไหนเพราะเราไม่อยากเห็นบริการที่มันยึดโยงกับระบบ binary เราคิดว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับ อ๋อมันมากกว่าการเป็นคนข้ามเพศเนาะเพราะว่ามันมีเฉดหลากหลายอัตลักษณ์มากที่ที่มีอยู่ในสังคมไทยครับอืม